เรื่องราวของสาวมัธยมปลายที่ไร้เดียงสาแต่ดันมีเสน่ห์จนทำให้สองหนุ่มสุดซ่าต่างโรงเรียนพากันแข่งขันทำทุกวิถีทางเพื่อพิชิตใจเธอให้ได้ เรื่องราวความรักสามเศร้าเราสามคนจะจบลงอย่างไร ติดตามการสปอยได้ใน Temptation of the Wolf สองเทพบุตรสะดุดรักเย่เฉิม หนังเปิดเรื่องมาที่นางเอกของเรื่องซองฮันยอง สาวน้อยจากบ้านนอกได้ย้ายเข้ามาอยู่กับแม่ในกรุงโซล หลังจากที่เธอนั้นได้สูญเสียพ่อของเธอไป ฮันยองนางเอกของเรื่องค่ะ มีน้องสาวและน้องชายแม่เดียวกัน ซึ่งพวกเขาก็รักใคร่กันเป็นอย่างดี วันหนึ่งเพื่อนสนิทของนางเอกที่เคยเรียนมอต้นด้วยกัน ก็นัดนางเอกไปเจอเมาท์มอยก่อนจะเปิดตัวแฟนหนุ่ม จนทำให้นางเอกถึงกับเหวอเพราะหนุ่มคนนี้คือเพื่อนนักเรียนมอต้นที่นางเอกเคยแอบชอบอยู่ เรียกว่านางเอกนั้นก็โดนเพื่อนรักหักหลังซะแล้ว เพื่อนนางเอกก็ดูจะยิ้มเย้ยอยู่ไม่น้อยที่ได้ควงหนุ่มคนนี้ นางเอกขึ้นรถเมล์กลับบ้านร้องไห้ด้วยความเสียใจ ก่อนจะบังเอิญได้เจอกับหนุ่มสุดฮอตของโรงเรียนอย่างเฮวอนที่สาวๆทั้งรถนั้นคลั่งไคล้แต่กลับมีเพียงนางเอกคนเดียวที่ดูจะไม่สนใจเขาเอาซะเลย เช้าวันต่อมานางเอกก็ไปโรงเรียนวันแรก ฝนก็ตกหนัก แล้ววันนี้ก็บังเอิญมีเด็กนักเรียนยกพวกตีกัน ท่ามกลางความชุลมุนวุ่นวายอยู่ นางเอกได้เจอกับหนุ่มหน้าหวานรอยยิ้มละลายคนหนึ่ง เขาเข้ามาอาศัยในร่มคันเดียวกับนางเอก ก่อนจะพูดว่า เหมือนเขาเคยเจอนางเอกมาก่อน น้องสาวนางเอกที่เป็นเพื่อนกลุ่มเดียวกับเฮวอนก็ได้รีบเข้ามาหานางเอก เฮวอนได้ทักทายคู่อริหนุ่มหล่อต่างโรงเรียน เขาก็คือชองแทซอง เมื่อแทซองรู้ชื่อของนางเอก เขาจึงเรียกเธอว่าพี่สาวและถามว่าจำเขาไม่ได้เหรอ นางเอกก็ทำหน้างงๆ แล้วก็บอกว่าจำไม่ได้ เฮวอนรีบออกตัวว่านางเอกนั้นเป็นเด็กของเขา ห้ามไม่ให้แทซองยุ่งเกี่ยวอีกเด็ดขาด แต่หนุ่มแทซองก็ไม่สนใจรีบคว้ามือนางเอกพาวิ่งหนีไป ก่อนจากกันแทซองได้บอกให้นางเอกนั้นจำชื่อเขาไว้ให้ดีห้ามลืมเด็ดขาด ดูเหมือนชีวิตของนางเอกไม่ได้เรียบง่ายอย่างที่เธอหวังไว้ซะแล้ว เมื่อเธอได้พบกับเฮวอนหนุ่มฮอตประจำโรงเรียน ชายผู้มีนิสัยแสนจะห้าวหาญหนุ่มหล่อแต่ปากร้าย แถมเป็นที่คลั่งไคล้ของสาวเล็กสาวใหญ่ทั้งโรงเรียน แต่เรื่องก็เหมือนจะวุ่นวายเข้าไปอีก นอกจากเฮวอนยังมีหนุ่มอย่างแทซอง หนุ่มหล่อสุดฮอตจากโรงเรียนคู่อริอีกคนที่ตามมาจีบนางเอก เฮวอนกับแทซองนั้นเป็นคู่อริกันอยู่แล้ว เมื่อแทซองมายุ่มย่ามกับนางเอก เฮวอนเลยทนไม่ได้ ทั้งคู่จึงชกต่อยกัน จนนางเอกต้องมาห้ามไว้เพราะเห็นว่าแทซองนั้นกำลังโดนรุม เฮวอนถึงกับหัวเสียและหยุดชะงัก เขาเจ็บปรี๊ดที่เห็นนางเอกนั้นออกตัวปกป้องแทซองอย่างมาก เพราะในใจของเฮวอนก็แอบชอบนางเอกอยู่ ส่วนตัวแทซองเองก็ให้ความสนใจในตัวนางเอกมากเป็นพิเศษ เขาเรียกนางเอกว่าพี่สาว และยังได้บอกว่าชอบเธอด้วย นางเอกของเราถึงกับออกอาการหวั่นไหว กระทั่งวันหนึ่งที่นางเอกนัดเจอกับแทซอง แต่แทซองก็ไม่ได้มาพบเธอ ระหว่างนั้นเอง เฮวอนก็มาเจอนางเอก เขาได้สารภาพความรู้สึกที่มีต่อนางเอกออกมา และบังคับให้เธอนั้นตอบรับเขาเป็นแฟน โดยเมื่อมาส่งนางเอกถึงบ้าน นางเอกก็บอกให้เขาขับรถดีๆนะ เฮวอนเลยโมเมเอาว่านางเอกตกลงเป็นแฟนกับเขา ต่อมานางเอกก็ยังคงหมั่นโทรหาแทซองที่จู่ๆเขาก็หายเงียบไป แท้จริงแล้วช่วงนั้นแทซองกำลังทุกข์ใจที่สูญเสียคุณยาย คนที่คอยเลี้ยงดูเขามาตลอดตั้งแต่เด็ก แทซองรู้สึกว่าชีวิตของเขาสูญเสียคนที่รักไปหมดแล้ว เหลือเพียงเขาตัวคนเดียวบนโลกใบนี้ ต่อมาวันหนึ่งนางเอกก็ตัดสินใจจะตกลงกับเฮวอนเรื่องระหว่างเธอกับเขา โดยเธอตั้งใจจะปฏิเสธเขาไป แต่แล้วเธอก็บังเอิญได้เจอกับแทซอง ซึ่งกำลังโดนพวกนักเลงรุมซ้อม เฮวอนทนไม่ไหวจึงได้เข้าไปช่วยเหลือแทซองเอาไว้ แล้วก็ให้นางเอกนั้นรีบพาแทซองหนีไปก่อน นางเอกก็ไปคอยดูแลแทซองที่บ้าน ทำอาหารให้เขากินด้วย เป็นช่วงเวลาที่แทซองนั้นมีความรู้สึกดีมาก แต่เขาก็ได้แต่เก็บความรู้สึกเอาไว้ในใจ วันต่อมานางเอกก็ได้ไปเยี่ยมเฮวอนที่บ้าน เธอรู้สึกผิดที่ทิ้งเฮวอนไว้คนเดียว แล้วก็เห็นเฮวอนนั้นสะบักสะบอมมาก เฮวอนก็เลยบอกให้นางเอกยอมคบกับเขาเป็นแฟน แต่นางเอกก็ไม่ได้รับปาก แถมต่อมาแทซองก็ยังนัดเจอนางเอกอีก และเฮวอนก็ตามมาด้วย สองหนุ่มจึงปะทะฝีปากกันกัดกันตลอด แต่ดูเหมือนว่าความปากร้ายนั้นเฮวอนจะชนะเลิศ แล้วแทซองก็บอกว่าจะไม่ยอมยกนางเอกให้กับเฮวอนหรอก คนกลางอย่างนางเอกถึงกับมึนตึ๊บ แล้วสองหนุ่มก็บอกให้นางเอกตัดสินใจว่าจะเลือกใคร นางเอกก็อึกอักพูดไม่ออก เฮวอนเลยหัวเสียเดินออกไปและบอกให้นางเอกนั้นเลือกแทซองไปซะ แต่นางเอกกลับเลือกที่จะตามเฮวอนไป เฮวอนก็แอบดีใจที่เห็นนางเอกตามมา แทซองก็เศร้ามาก เขามาที่ริมทะเลหวนคิดถึงเรื่องราวในวัยเด็ก ตอนที่เขาพบกับพี่สาว ซึ่งเป็นพี่สาวต่างแม่ ซึ่งก็คือนางเอกนั่นเอง ถึงตรงนี้คนดูก็คงจะเดากันได้แล้วนะคะ ว่าใครเป็นพระเอก นั่นก็คือเฮวอนค่ะ ส่วนเฮวอนกับนางเอกนะคะ ก็เหมือนจะคบกันไปโดยปริยาย วันหนึ่งนางเอกก็ไปหาพระเอกที่ทั้งคู่นั้นนัดเจอกันในผับ นางเอกก็แต่งตัวค่อนข้างโชว์เนื้อหนังไปหน่อย จนพระเอกหัวเสีย เพราะเขาชอบที่นางเอกนั้นเป็นตัวของตัวเองมากกว่า แต่นางเอกดันอยากสวยขึ้นมาซะงั้น แล้วนางเอกก็ดันถูกคนลวนลามในห้องน้ำ แต่โชคดีมากที่พระเอกมาช่วยไว้ทัน พระเอกเลยจุ๊บนางเอกโชว์คนอื่นซะเลย เพื่อแสดงให้นางเอกเห็นว่า ไม่ว่านางเอกจะแต่งตัวแบบไหน สำหรับเขานางเอกก็สวยเสมอ ข่าวที่นางเอกคบกับพระเอกนั้นจึงดังไปทั่วโรงเรียนนางเอกที่เห็นแทซองหายหน้าหายตาไปก็เป็นห่วงจึงได้ไปหาเขาที่บ้านนางเอกได้เห็นรูปถ่ายของพ่อเธอและเธอตอนเด็กๆเธอจึงได้รู้ว่ามีน้องชายอีกคนและได้มาถามแม่เกี่ยวกับเรื่องนี้แม่จึงเล่าให้ฟังว่าพ่อของเธอนั้นมีลูกชายอีกคนที่เกิดกับผู้หญิงคนอื่นเมื่อนางเอกได้รู้ความจริงว่าแท้จริงแล้วแทซองก็คือน้องชายของเธอนางเอกก็เลยเป็นห่วงแทซองมากขึ้นเมื่อเห็นเขาประสบอุบัติเหตุได้รับบาดเจ็บก็คอยเฝ้ามาดูแลเขานางเอกได้ขอโทษที่ไม่รู้มาก่อนว่าแทซองเป็นน้องชายต่อมาแทซองก็ต้องพบกับข่าวร้ายเมื่อหมอบอกว่าเขาเป็นโรคลิ้นหัวใจรั่วต้องเข้ารับการผ่าตัดโดยด่วนแต่เขากลับปกปิดเรื่องนี้ไม่ยอมบอกกับใครหลังจากนั้นย่าก็มาหาแทซองและได้ขอร้องให้เขาไปอยู่ออสเตรเลียด้วยกันแต่แทซองกลับยืนกรานว่าเขาอยากอยู่ที่นี่กับพี่สาวซึ่งก็คือนางเอกจริงๆแล้วแทซองรู้มาโดยตลอดว่านางเอกคือพี่สาวของเขาและเพราะภาพในวัยเด็กของเธอทำให้เขาเฝ้าติดตามหาเธอจนกระทั่งมาเจอเธออีกครั้งในตอนวัยรุ่นการเฝ้าคิดถึงและติดตามหาเธอมาโดยตลอดทำให้แทซองนั้นแอบหลงรักพี่สาวของตัวเองจนไม่อาจหักห้ามใจได้นั่นเองพระเอกก็ยังคงออกอาการแอบหึงหวงนางเอกเล็กๆแม้จะรู้ว่าแทซองเป็นน้องชายของนางเอกก็เถอะก็เลยแอบจุ๊บนางเอกโชว์แทซองซะเลยจนเวลาผ่านไปแทซองทนรับความอัดอั้นตันใจไว้ไม่ไหวสุดท้ายเขาจึงได้สารภาพความรู้สึกที่มีต่อพี่สาวของเขาเองเขาบอกกับเธอว่าเขาเกลียดทุกอย่างที่เป็นเธอเพียงเพราะเธอนั้นคือพี่สาวของเขาเขาเกลียดพระเจ้าที่เล่นตลกกับเขาทำให้เขาพบเธอในฐานะพี่สาวทำให้เขาไม่อาจรักเธอได้แทซองรู้สึกปวดใจอย่างมากต่อมาแทซองก็พยายามตัดใจจากนางเอกก็เลยบอกนางเอกว่าทุกอย่างที่เขาพูดเมื่อวันก่อนนั้นเขาแค่ล้อเล่นกับเธอและยังได้ชวนนางเอกและน้องๆมาถ่ายรูปครอบครัวด้วยกันด้วยการพยายามตัดใจจากนางเอกมันช่างยากเย็นเหลือเกินสำหรับแทซองระหว่างที่ไปเที่ยวด้วยกันเขายังได้ร้องเพลงรักที่ฟังแล้วเศร้ามากเป็นสิ่งแทนใจแด่ความรักของเขาที่ไม่มีวันเป็นไปได้ก่อนจะกลับดันบังเอิญเจอพระเอกที่ควงสาวคนอื่นมาด้วยแทซองเลยต่อว่าพระเอกที่ทำแบบนี้กับพี่สาวของเขาแต่พระเอกเองนั้นงอนที่นางเอกไม่ค่อยสนใจเขาเอาแต่ห่วงน้องก็เลยทำแบบนี้ประชดนางเอกแต่แท้จริงแล้วสาวที่พระเอกควงมาด้วยก็ดันมาเป็นตัวป่วนเพราะอิจฉานางเอกที่มีแต่คนมารุมรักก็เลยคิดจะแกล้งนางเอกให้ผิดใจกับพระเอกหวังให้ทั้งคู่นั้นเลิกกันก็เลยโกหกว่าทั้งหมดเนี่ยเป็นแผนของแทซองที่อยากให้นางเอกเลิกกับพระเอกนางเอกก็อดเสียใจไม่ได้ที่พระเอกยังไม่เลิกหึงเธอกับน้องชายสักทีจนทะเลาะกันอีกต่อมาแทซองก็โดนพวกนักเลงเล่นงานโดนรุมอัดจนยับพระเอกที่รู้ข่าวก็รีบตามมาช่วยทั้งสองคนช่วยกันสู้กับพวกนักเลงจนจัดการพวกนั้นได้แล้วทั้งคู่ก็ได้ปรับความเข้าใจกันแทซองได้บอกให้พระเอกนั้นดูแลพี่สาวของเขาไว้ดีเพราะเขาตัดสินใจจะไปอยู่ออสเตรเลียกับคุณย่าและได้บอกกับพระเอกว่าห้ามบอกพี่สาวว่าเขาจะไปเด็ดขาดต่อมาเมื่อถึงวันขึ้นเครื่องแทซองก็มีคำพูดบางอย่างที่อยากจะฝากบอกนางเอกแต่เขาก็ไม่ได้พูดกับเธอ สิ่งที่แทซองอยากบอกก็คือ พี่สาวเอาไว้เกิดใหม่ชาติหน้า อย่าเป็นพี่สาวผมนะ ได้โปรดอย่าเป็นพี่สาวผมอีก เพราะความปรารถนาของเขาก็คือ หวังให้ตนเองไปเกิดใหม่ชาติหน้า โดยขอให้ได้พบนางเอกอีกครั้ง และเขาจะไม่ยอมปล่อยนางเอกไปอีก และขอให้เขาและเธอนั้นไม่ได้เกิดมาเป็นพี่น้องกัน ไม่ว่าเธอจะเป็นป้าแก่ๆ หรือสาวหน้าตาขี้เหร่แค่ไหน เขาจะรักเธอตลอดไป วันที่แทซองขึ้นเครื่อง พระเอกก็ตัดสินใจบอกนางเอกและรีบพาไปที่สนามบิน แต่ก็ไม่ทันแล้ว เครื่องก็ออกไปก่อน นางเอกก็เสียใจมากที่ไม่ได้ร่ำลาแทซอง เมื่อแทซองไปอยู่ออสเตรเลียแล้ว เขาก็คอยส่งข่าวโทรหานางเอกตลอด ส่งวิดีโอมาให้ดู บอกว่าเขานั้นสบายดีไม่ต้องเป็นห่วง และเขากำลังจะไปท่องเที่ยวอาจไม่ได้ติดต่อมาสักพัก แต่จริงๆแล้วแทซองต้องเข้ารับการรักษาผ่าตัด และแล้วแทซองก็ไม่มีโอกาสได้กลับมาหาพี่สาวของเขาอีก แทซองได้ขอร้องกับคุณย่าเอาไว้ว่า หากเขาไม่ฟื้นขึ้นมา ขอให้คุณย่านั้นเก็บเรื่องนี้ไว้ ไม่ให้บอกนางเอกว่าเขาจากไปแล้ว ให้นางเอกเข้าใจว่าเขายังมีชีวิตอยู่สบายดี และแทซองยังได้มอบดวงตาของเขาไว้ให้กับสาวตาบอดคนหนึ่ง เพื่อให้เธอได้ใช้ดวงตาของเขาเฝ้ามองพี่สาวของเขาตลอดไป ต่อมาสาวตาบอดคนนั้นที่ได้รับตาจากแทซองก็กลับมาหานางเอก และได้เล่าเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้น นางเอกที่ได้รู้ความจริงก็เสียใจมาก ที่เธอนั้นไม่ได้ร่ำลาแทซองเลย ทุกคนต่างเสียใจกับการจากไปของแทซอง นางเอกไปที่ชายทะเลที่เคยไปกับพ่อตอนเด็ก ตอนที่ได้เจอกับแทซองที่นั่น เธอเสียใจมากที่กลับจำไม่ได้เลยว่าเคยมาที่นี่ แต่ที่ตรงนี้กลับเป็นที่ที่ฝังอยู่ในใจของแทซองตลอด จนเขาหวังไว้ว่าอยากกลับมาที่นี่กับพี่สาวอีกสักครั้ง แล้วหนังก็จบลง ก็เป็นหนังเกาหลีพล็อตดราม่าสุดรันทดอีกเรื่องหนึ่งค่ะ ที่แอดมินดูแล้วเนี่ยสารภาพเลยว่าดูตอนจบแอบน้ำตาซึมค่ะ สงสารพระรองเป็นอย่างมาก นอกจากผิดหวังในด้านความรักแล้วยังต้องเจอกับโรคร้ายอีก และก็รู้สึกเห็นใจค่ะ เข้าใจว่าความรักที่เกิดขึ้นกับเขา เพราะไม่ได้ใกล้ชิดผูกพันกันมาก่อนกับพี่สาวของตัวเอง ความบังเอิญที่ได้เจอกันอาจทำให้ตกหลุมรักกันได้ แม้จะรู้ว่ามันยากจะหักห้ามใจ ถ้าใครชอบหนังสไตล์นี้นะคะ อย่าลืมไปหาเรื่องนี้มาดูกันค่ะ หนังสนุกและดูเพลินมากๆ พระเอกของเรื่องทั้งสองคนนะคะ ก็หล่อมากค่ะ เรียกได้ว่าสาวๆนั้นไม่ควรพลาดเลยค่ะ หนังเรื่องนี้นะคะ ถือเป็นหนังแจ้งเกิดของคังดงวอนเลยค่ะ คนที่รับบทแทซองนะคะ ใครเป็นแฟนของคังดงวอนเนี่ยไม่ควรพลาดเลยค่ะ